สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดียามเช้า เจือบ่ทันได้กินดอกเขา ไปเฮาอย่ามาเลาะแหละนำเขา <laughs> อยากมีการมายามเอิด เต้ย มอร์นิ่งยามเช้าเต้ย
บ่ต้องไปเอิ้นมัน
โอ้ วันนี้น้องเต้ยกับทีมงานเรืองแสงก็อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ทุกคนค่ะ
นี่ตีกันได้นี่แหละ
โอ้ ตีกัน
ตีกันแต่เช้า
น้องเต้ยอยู่นี่ เอ้ย
ไปไง
อันนี้ของ
ไงว่าเบิ่ง
บ่แม่น นู่น
เอ้ย ผู้ใดล่ะไงอ่ะ มันกินเหล้ามาเบิ่ง
อ่ะ ไปแล้วๆ สิไปเบิ่งฟืนเบิ่งไฟเบิ่งหยัง ฟ้าวไปแล้วๆ
ไปไส มันจะย่างมาพี้แล้ว มันว่าจะจกลงไหน
บ่แม่น อยู่พุ่นดินบ่ทันเบิด
นี่เหรอ
ไปแล้วๆ
มันจะไปจกเอียน
อาจจะชมว่าจกเอียน ห่วย จังใดเดี๋ยวนี้ฮะ เอากันมาปล่อยมา
รอแหลกเขาอยู่บ่
เอาแล้วบ่ได้สิพาไป
อ้าว
เนี่ยเสบียงก็อยู่นี่เด้เนี่ย ปากข้าเฮ็ดเล่นอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวถือเขาหายให้เด้นี่
หน้าเบอ
หน้าบูดแล้ว ไปแล้วเร็วๆๆๆ
เอาสิ มันไปเห็นว่าเนี่ย
นั่นน่ะ ไปยั่วอารมณ์แต่เขานั่นล่ะ
มันผิดเส้น
ผิดเส้นเด้
เออ มันหิวข้าว
หิวข้าว
กองเขาน้อยขามาเองกองเขาใหญ่เว้ย
เขามา เขามาคุ้มใส่ไอ้ปีกอยู่ผู้เดียวนั่นเด้
เออ กองเขาใหญ่
เออ สีก็สิหน้ายาก หน้ายากจักหน่อย
ไปไง
โอ้ย บางแลงเขาสับกบมาเด้อเดี๋ยวเขาสิบ่ผัดกบให้ใหญ่กินเด้
แม่นบ่
อย่าปาก อย่าปาก
เออ ถ้าสับพอฟังอยู่
เดี๋ยวปลาบ่กินเบ็ดเด้ อย่าเด้อ อย่าเด้อ
บ่ได้สนใจ
เอ้ย
หน้าฮ้าน
เอ้ย นี่ค่ะ
ห่อหนึ่ง
บายบาย ทีมงานบุญรอดดำทีม มีหน้าที่ก็ทำกันไปเนาะทุกคนเนาะ นี่ เอาโยยโยย
ดีๆ แล้วบาด
โอ้
ซิ่งเลยแล้ว โอ้ ซิ่งเลยแล้วบาดซิ่งเลยแล้ว
โอ้ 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 โอ้โยย โอ้โยย ไปหาพี่ไคลานกัน
เออครับ ซิ่งมาแล้วครับ
เปิดใจให้ขี้เหล้าแน่ ก็ว่าไป พอแล้ว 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 พอแล้ว
พอแล้ว พอแล้ว ห้าหุ่น
พอแล้ว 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 นี่ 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 โอ้ เขาบ่ทันใส่เด้อล่ะ เอ้ย เฮ็ดส่งมาว่ามาก่อน
เออ เพิ่นจะเขาไปเฮ็ดนาคือเด้
เปิดใจขี้เหล้าแน่ เปิดใจขี้เหล้าแน่ ภาพลักษณ์ดูแย่แต่ฮักแท้เด้นะ โอ้ย โอ้ โอ้ เออ พอแล้วป่า
โซ่ได้ไม่หยังหัว
เขามีแต่ชอบแบบแป๊ดแป๊ด แต่ของหยังหึมหึมบันเสียงฟ้าฮ้อง
อย่าเอิ้นอย่าเว้าแต่เช้า ติ บ่ายมันจะมาอีก
มาบ่ บ่มาดอก
บ่ได้ฟังข่าวเลยมื้อเช้า มาบ่ทันพยากรณ์ บ่ก่อน
ไป ไปเบิ่งเขาเล็บแข้ว โอ้ย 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 ไอ้โง่
អានោះលើកអូ អញតែចោមក ឡើងទៅរត់នោះមក ไปជួយគេរត់គេប៉ែតមក ดูនោះទៅ
พี่น้องตาโล โลบ้านเลย
รถไตรเลยนะ แต่จ้าแต่เขาแห่อะไร
มา อยู่เก็ต จับมือ รอเลยเนาะ จับยืนนะ
แข้ว โอ้ อัน ปีก โอ้ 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 จรุนตะมุหอยน้อง
เดี๋ยว ให้มันล็อกแบบนี้ก็ได้
นี่ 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 เอามาล็อกอันนี้นะ ได้ไหม เออ น่ะ ล็อกไอ้นั่นน่ะ
หัวก็โปกมันใหญ่
เออ มันติด
เออ พี่เบิ้มช่วยหน่อยว่าสิ พี่เบิ้มอยู่ไส
โอ้ อยู่เก็ตเลย
โอ้โห เล่นกล้ามกันแต่เช้าเลยใช่ไหม เล่นกล้ามแต่เช้าเลย ไปนำกัน ไปนำกัน ไปยกแก๊ส รถเจ๊ผึ้งก็เป็นรถขนน้ำมันไปโดย
จากกระเป๋าบ้างเถอะ
โอ้ย มันหนาว หนาวเลย ต้องให้มันอุ่น
รถขนน้ำมันจ้า นี่คุยเลยรถใหญ่
เดี๋ยวแล้วงานก็ไปอัดฉีด
เรื่องบ้านดิ
យី គ្នាតែបញ្ចេញខ្លួនផឹកឆាប់មកเนอะค่ะ โอ้ย ตูตามกี้นี่
นี่ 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 ตรงนี้ นี่ เนี่ย อ่ะ ตัวเรา ตัวเลยนะ เออ เนี่ย การดกเยี่ยงแท้ลื่น
โอเค นี่แหละค่ะทุกคนค่ะ เนาะ พี่สมเชงอยู่นู่นนะคะ ไปดูฝีมือการทำงานของหัวหน้าจร๊ยกันนะจ๊ะ ที่ว่าลอกดิน ลอกนา นี่ โอ้โห เฉียบๆ เนียบๆ ไปละจ้า นี่ เสมอรึม เสมอรึม เสร็จเรียบร้อยสำหรับหน้างานนี้นะคะ ทุกคนจ้า ต่อไปก็จะเป็นหน้างานชักร่องด้วย เอาดินออกด้วยนะ ก็จะเป็นหน้าที่ของพี่ไขลาน เดี๋ยวเราค่อยเจอกันในหน้างานของพี่ไขลานเนาะ ก็จะอยู่ใกล้ๆ กับเฮียสานี่แหละค่ะทุกคนค่ะ หนูเฮียสาอยู่ทางนู้น หนูเห็นได้ยินเห็นนะ เกรงกรองเกรงกรองหนู น้องเต้ย แต่ยังไม่เห็นเฮียสานะคะ เช้านี้ยังไม่เห็นเฮียสา เฮ้ย เดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ทักทายกันในวันสบายๆ หลังจากฝนตกนะคะ เมื่อวานฝนตกเมื่อตอนบ่าย 2 ครึ่ง อากาศก็จะเย็นชุ่มฉ่ำหน่อย โอ้โห เออ เสียงรถไถเขาน่ะ ว้าว ฟาม เออ มึง สุดยอด นี่ สุดจัด สุดจัด เขาทำ บายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บายบาย ไปกับพี่ไขลาน สวัสดีค่ะ